สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาพบกับ ผมผุซ่อยรงค์ที่เก่านะครับ สำหรับมื้อนี้พบกับกิจกรรมทำบุญสะพานนะครับ ประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรพาพี่น้องไปรับชมพร้อมกันครับ
นภัยแก่นตนินพร้อมด้วย ผู้ใหญ่บ้านกิติยพรสวพัฒนานนท์ท่านผู้ใหญ่ผู้ซอย หมู่หนึ่งและหมู่ที่สิบห้า สารวันดี ฝนฟ้าก็บ่ตกถูกต้องตามฤดูกาลบันไดก็เลย เอาบุญ สะพานนะครับสะพานขัวทะเลาะเพื่อเป็นสิริมงคล ให้ฝนตกน้ำ ให้เป็นสิริมงคลกับสะพานบ้านเฮาน้ำ
สำหรับความเป็นไปเป็นมาในการทำบุญสะพานนะครับก็สืบเนื่องจากเดิมที่สมัยแต่ก่อนนะครับสะพานแห่งนี้เอิ้นชื่อว่าขัวทะลอนะครับเป็นพี่น้องชาวบ้านแค้นเนาะซอยกันเฮ็ดนะครับเพื่อสิข้ามไป ทงหน้าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เพิ่นเอิ้นว่าลำน้ำเสียวนะครับเฮ็ดขัวสมัยแต่ก่อนเนี่ยคือ เอาใหม่มาเฮ็ดเนาะนะครับ หลังจากมีการพัฒนานะครับก็ได้ทำเป็นสะพานสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับต่อมาสะพานก็ได้ทำการเสียหายเนาะมันหักนะครับมาใส่การไม่ได้แล้วก็มีทางผู้นำก็เลยได้ยื่นเรื่องเล่าไปขอการสนับสนุนในการ เฮ็ดสะพานข้ามลำน้ำเสียว จากกรมทางหลวงนะครับก็ได้มาสร้าง เสร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ในการสร้างสะพานนะครับ ตามความเชื่อพี่น้องนะครับผู้มาสร้าง สะพานหรือว่าผู้รับเหมานะครับเพิ่นก็จะได้ทำการบนไว้เนาะบวงสรวงบนเจ้าที่เจ้าทางไว้ว่าให้ฝนตกต้องเพราะว่ากำลังสร้างเนาะแล้วพร้อมกับนอกจากไม่ฝนตกนะครับก็ในในการก่อสร้างสะพานก็ให้แข็งแรงเนาะใส่ในงานได้ โดนๆนะครับเพิ่นก็บ้าไว้เนาะดังนั้นแล้วพอเสร็จสิ้นนะครับเพิ่นก็ได้ฝากให้ทางผู้นำทางผู้เฒ่าผู้แก่นะครับว่ามาบวงสรวงเนาะทำบุญหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะผีปู่ผีมญา เจ้าที่เจ้าทางนะครับเพื่อสิอุทิศส่วนกุศลให้ในการ สร้างสะพานแล้วอยู่ซุ่มกินเย็นนะครับสะพานแข็งแรงไปได้มาได้หลังจากนั้นเราก็ถือเป็นปฏิบัติมาเนาะในการทำบุญสะพานอุทิศให้ผีปู่ผีย่าเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ผีปู่ผีย่าเจ้าที่เจ้าทางนะครับรับบุญรับกุศลแล้วก็ดูแลลูกหลานอยู่ซุ่มกินเย็นฝนตกต้องตามฤดูกาลต่อไป นะครับอันนี้เป็นความเป็นมาในการทำบุญในครั้งนี้เนาะนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมทำบุญสะพานในครั้งนี้นะครับ เมื่อวานพี่น้องเที่ยวอาหารหวานข้าวมาผมก็บริจาคเงินเพื่อถวายพระคุณเจ้าในในการมา สวดทำบุญในครั้งนี้นะครับ ปีหน้าพอกันไหมนะครับเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายครับ ซึ่งครบสามครั้งพอดีครับ ฝากขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ยูทูบทางช่องผุซ่อยรงค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ